สี่พัน รอบต่อนาทีนี่คือ เร็วมากทุกคน สี่พัน รอบต่อนาทีคือเขาทำมาดีมากมันดูอะไรเป็นเหล็กอย่างดีนะครับเพื่อนเนี่ยแบบนี้เลยแรง โอ้ ก็คลิปนี้มาดูครับเลื่อยชัก masaru เลยเพื่อนดูโอ้โหนี่นะครับ นี่ก็มาใส่กล่องมาแบบนี้เลยนี่ครับเป็นตัวเลื่อยแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นเลื่อยแบบนี้เลยนะครับเป็นเลื่อยชักก็คุณภาพดีมากก็คือเคยเคยใช้มาเยอะหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้ดีกว่าเยอะคุณดูแต่ตัวนี้จะเป็นเหล็กหนาเลยเหล็กหนาตรงนี้จะเป็นหัวเหล็กนะครับบางรุ่นตรงนี้จะเป็นหัวพลาสติกอันนี้เป็นหัวเหล็กเลยให้ดูตัวเครื่องก่อนเนี่ยวัสดุของเขาดีนะครับคือต้องยอมรับว่า masaru นะครับพัฒนาเครื่องมือไปได้เร็วพอสมควรเลยเพื่อนเนี่ยเพื่อนดูตัวเลื่อยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับโมเดล S S C S R นะครับ สี่สี่ห้า ตัวเนี้ยนะครับ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับถือว่ารอบเร็วมากเลยนะครับเพื่อนแปดร้อยห้าสิบวัตต์ด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ระยะชัก ยี่สิบแปด มิลนะครับก็ถือว่าเร็วครับเพื่อนๆดูนี่นะครับ มาแบบนี้เลยเป็นตัวเครื่องนะครับแล้วก็วัสดุหนาอย่างดีเลยเขาให้ใบเลื่อยมานี่ใบเลื่อยใบเลื่อยก็ให้มาสี่แบบสี่ใบนะครับ แกะใบเลื่อยดูก่อน นี่ใบเลื่อยจะให้มาเป็นสี่ใบแบบนี้เลยน้ำหนักก็พอสมควรนะครับไม่หนักเยอะแต่ก็ไม่เบาแน่นอนนะครับไม่เบาแน่นอนครับเดี๋ยวเราลองใส่แบตเตอรี่แล้วก็ลองเปิดเครื่องให้เพื่อนๆดูเนี่ย เพื่อนดู นี่เพื่อนดู รอบเร็วมากทุกคน เพื่อนๆดูที่หัวชักนี่ รอบเร็วมากเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ใบกัน นี่นะครับใส่ใบที่เขาแถมให้เทสให้ดู วิธีการใส่ใบก็คือง่ายเลยเพื่อนดันตัวเนี้ย เนี่ยตรงนี้จะเป็นสแตนเลสเลยงานดีมากทำดันมาเนี้ย ดันมาเนี้ย แล้วก็ใส่ใบเข้าไปเพื่อนดู ดันตรงเนี้ย ดันปุ๊บ ครับ แล้วเราใส่ใบเข้าไป แล้วก็ปล่อยกลับเนี่ยปล่อยกลับแค่นี้ใบมันก็ล็อกแล้ว นะครับก็โอเคมากเลยถือว่ารอบเร็วมากมาดูมันดูการชักของมัน โอ้โหดูไม่ทันเลยนะครับถือว่ารอบเร็วมากตัวนี้ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสั่งก็คือแบบต้องดูแบตเตอรี่ด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้รุ่นนี้มันที่ได้มามันจะไม่ให้แบตเตอรี่มานะมันใช้เฉพาะตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับแล้วก็เวลาสั่งก็ต้องสั่งที่ว่าแบบมีแบตเตอรี่ด้วยหรือว่าจะสั่งแบบมีตัวเครื่องอย่างเดียวก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับที่ชาร์จก็ไม่มีนะครับมีแต่มีแต่ตัวเครื่องกับ กับใบกับใบเลื่อยที่แถมมาใบตัดไม้นะครับก็ให้มาหลายหลายขนาดฟันมากเลยนี่นะครับก็จะมีให้มาสามฟันใบตัดไม้นะครับแบบนี้เลยเดี๋ยวมาลองตัดกับใบ ฟันละเอียดดูนะครับตัดไม้แข็งๆนี่เลยนะครับนี่ทุกคนดูไม้แข็งๆเลยนะครับ test เลยนะครับ test เลยว่าตัดดีไหม โอเคนะครับก็ใช้ได้นะครับใช้ได้รอบเร็วมากในการตัดนะครับแต่ว่าใบเป็นใบแถมก็น่าจะความคมไม่เท่าไหร่นะครับมันเลื่อยชักแบบนี้เลื่อยชักนี่มันดีคือมันในในซอกเล็กๆเราสามารถใส่ใบเลื่อยเข้าไปแล้วก็ปรากฏเลื่อยได้เลยนะครับ ส่วนในเลื่อยอีกแบบอื่นมันก็ใช้งานกันดีคนละอย่างกันนะเพื่อนนี่ถ้าใครสนใจอยากได้เลื่อยชักแบบนี้นะก็คือ จัดตัวนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับจัดตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองลองลองใบหยาบดูนะครับใบหยาบดู นี่อันนี้เป็นใบหยาบๆเลยนะครับลองดูว่าใบหยาบๆจะเลื่อยดีไหมนะครับ วิธีเลื่อยคือดันดันตัวเนี้ยนะครับให้ติดกับชิ้นงานนี้เลยนี่เพื่อน คือไอ้ไอใบหยาบพวกนี้ครับมันเลื่อยได้เร็วมากเหมือนนะครับมันตัดได้เร็วมากขนาดไม้แข็งๆนี่เพื่อนดูเนี่ยไม้แข็งๆแบบนี้เลยนะครับไอใบหยาบเนี่ยมันตัดได้เร็วมากอันนี้เมื่อกี้เป็นใบละเอียดใบละเอียดมันก็จะตัดได้ช้าหน่อยนะครับแต่ว่างานก็จะออกมาเนียบหน่อยนะครับโอเคครับเพื่อนๆใครสนใจก็ ลองสั่งมาใช้ดูนะครับเนี่ยนะครับเลื่อยชักmasaruคุณภาพดีนะครับคุณภาพดีเพื่อนๆดูข้างหน้านี่อย่างหนาเลยเพิ่มลง เนี่ยหนาๆแล้วนะเพื่อนดูหนาแข็งแรงแล้วตรงนี้เป็นเหล็กนะครับก็คือใช้กันทนแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับก็จัดเลยครับจัดได้ตัวนี้นะครับเพื่อน นี่อย่างสวยเลย